สวัสดีครับเป็นทางการนะครับ ผม NontTanont นะครับ สวัสดีครับ
ได้เท่านี้แหละ
คิดถึงจังเลยครับ
จ้า พระจอมหยอด
ไม่คิดว่าคนดูจะเต็มขนาดนี้นะครับเนี่ย นี่มาถึงข้างล่างตรงนี้เลยเหรอครับ โห ซึ่งรู้ไหมครับว่าคอนเสิร์ตวันนี้นี่จะตรงกับพี่ๆหลายท่านเลยนะครับ
รู้
ทั้งพี่เบิร์ดนะครับ พี่ๆสาวๆๆนะครับ
ครับ
ยังมีพี่ๆศิลปินจากเกาหลีด้วยอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับ รวมคอนเสิร์ตผมเป็นคอนเสิร์ตที่สี่นะครับ
พี่ตูนด้วย
ที่จัดในวาระดิถีวันนี้นะครับ
พี่ตูนด้วย
ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าทางเรากลัวมากนะครับ กลัวอะไรเออกลัวบัตรเหลือสิครับ เราพูดกันตรงๆนะครับ แล้วก็เพราะว่าคอนเสิร์ตชนกับพี่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของผมด้วย ผมก็ถือว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ในวงการนะครับ
อืม
หน้าใหม่ทุกปีนะครับ
เออ
หน้า หน้าไม่ใหม่นะครับ เขาก็เรียกให้หน้าใหม่ให้จนได้นะครับ ซึ่งก็ ไม่คิดว่า บัตรจะโซเอานะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ว้าว โอ้ยพยายามสุดเต็มที่
วันนี้นอกเหนือจากกลุ่มคนดูแต้มบุญถึงตรงนี้นะครับ ก็ยังมีกลุ่มคนดูที่ อ๋อแต้มบาปเหรอครับ อยู่กับผมนี่มันเหมือนบาปเหมือนกรรมขนาดนั้นเลยครับ
แต้มเวรแต้มกรรม
ของศิลปินอื่นจะใช้แต้มบุญใช่ไหมครับ แต่ของเราใช้แต้มบาป เออก็ก็ไม่เถียงนะครับ วันนี้นอกเหนือจากกลุ่มคนดูที่แต้มบาปถึงแล้วนะครับ ยังมีกลุ่มคนดีที่แต้มบาปไม่ถึงและนั่งดูทาง live streaming ของ True ไอ ดี อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
โอ้
เราจะส่งเสียงเย้ยหยันเขาหรือว่าเราจะ
โหแค่เยอะๆ
ได้ข่าวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมงยังมีคนตามหาบัตรหลุดอยู่เลยนะครับ แล้วมีไหมครับบัตรหลุด
มี
ไม่มีนะครับ
รู้ได้ยังไง
ไม่มีเลยเหรอครับ
มี
ก็ทักทายเขาหน่อยนะครับทาง True ไอ ดี นะครับ สวัสดีนะครับ
โอ้
อ่ะอยากเย้ยหยันอะไรก็เต็มที่ฮะ ไม่เป็นไรวันนี้ทาง True ไอ ดี เรามีสตรีมมิ่งให้ด้วยนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกว่านี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ที่จบไปเมื่อกี้ก็เป็นการเต้นนะครับ เออ เป็นการเต้นครั้งแรกนะครับแล้วก็ คุยกับทางทีมงานแล้วว่าขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ซ้อมเต้นนานกว่า อะไรนะฮะ เต้นได้เหรอครับ แค่ร้องนี่ก็เหลือกินแล้วมั้งครับ
ไหนอยากจะ
เพราะว่าถ้าเต้นเนี่ยมันจะไม่เหลือกินเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์แรก ซ้อมเต้นนานกว่าซ้อมทุกอย่างในคอนเสิร์ตนี้เลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนชอบกันครับ แล้วก็แน่นอนเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่ผมเชื่อว่าแฟนๆในที่นี้เนี่ย จะมีคนที่ ติดตามผมมานานแล้วรู้จักกันมานาน แล้วก็มีหลายๆคนอีกที่เพิ่งรู้จัก เยี่ยมมากนะครับ ไม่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 เป็นอะไรฮะ มาช้าหรือมาหลังเราก็รักเหมือนกันนะครับ โอ้พี่จิ๊บไม่ต้องรูดเบสแรงขนาดนั้นก็ได้ครับโอ้ ก็ผมคิดว่าไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาหลังนะครับแต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะมีความชอบอะไรที่คล้ายๆกัน เออผมพูดถึงเพลงอะ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าในในความชอบเหล่านั้นมันจะมีแนวเพลงบางอย่างที่ผมเชื่อว่าถ้าคนที่ชื่นชอบผมผมจะรู้ว่า แนวเพลงของผมเป็นสไตล์ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในเพลงต่อไปนี้ทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับ